สวัสดีสวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ เมื่อคืนผมก็ได้นอน ที่นี่นะครับเพื่อน ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว นะครับ จุดชมพระอาทิตย์ ขึ้นสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับเพื่อน ก็อยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า ก็เลยต้องมากางเต็นท์นอนที่นี่นะครับ ก็อากาศเมื่อคืนก็เย็นสดชื่น ครับเพื่อนๆครับ นี่คือสถานที่ ชมพระอาทิตย์ขึ้น เขาบอกว่าสวยที่สุด ในประเทศไทยนะครับ ที่นี่ภูเปือยนะครับเพื่อน ก็เมื่อคืนก็ เดินทางมาถึงที่นี่ก็ มืดนะครับ เลยถือโอกาส แวะเข้ามานอนที่นี่ เมื่อวานผมก็เดินทางมาจากทางลมสักนะครับเพื่อน เพื่อมุ่งหน้าไปยังนาแห้วแล้วก็จังหวัดอุตรดิตถ์ ตรงนี้สถานที่ชมพระอาทิตย์ขึ้น ทางท้องถิ่นก็ได้จัดทำไว้อย่างสวยงามนะครับเพื่อนที่นี่ เดี๋ยวเรามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ว่าจะมีความสวยงาม สมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ สำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับ ถ้ามาจากทางนี้ก็มาจากทางหล่มสักด่านซ้าย นะครับ มุ่งหน้าไปทางนี้ก็ทางนาแห้ว ไปออก บ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวสายมอเตอร์ไซค์หรือว่าสายรถยนต์นะครับ เส้นทางนี้ถือว่า มีความสวยงาม ไม่แพ้เส้นทางใด ในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีสถานที่ เช็คอินแวะชมตลอดสองเส้นทางนะครับเพื่อนที่นี่ มีภูเขา สลับซับซ้อน สวยงาม รับรองครับไม่แพ้ภาคเหนือแน่นอนครับเพื่อนๆนักเดินทาง ไม่ควรพลาดเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปนาแห้ว นะครับ สถานที่สำคัญก็มี หลายจุดได้ด้วยกันนะครับ อย่างเช่นไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะถึง วัดศรีโพธิ์ชัยนะครับ อยู่ตำบลแสงพา แล้วก็จะมีลานกลางเต็นท์ที่พัก อย่างเช่นภูหัวห้อมนะครับ แล้วก็ภูสวนทราย ภูสอยดาวนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ นักเดินทางท่องเที่ยว หลายท่านได้มาสัมผัสกันนะครับที่นี่ มีความสวยงามตลอดสองเส้นทาง วิวสองข้างทาง ทำให้เราตื่นตาตื่นใจนะครับ เส้นทางนี้ ไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนครับที่นี่ครับ อากาศเย็นสบายครับเช้านี้ที่ภูเปือยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ภูเปือย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพระอาทิตย์ก็คงขึ้น ลัด เลาะขึ้นมาตาม ยอดภูเขานะครับ เดี๋ยวเรารอชมกัน เมื่อคืนนี้ก็นอนคนเดียวครับเพื่อนที่นี่ครับ ก็มีเสียงรถวิ่ง รบกวนบ้างเป็นบางคราวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีศาลาให้พักร้อนพักหลบหลบแดดหลบฝนได้เลยนะครับเพื่อน นี่ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนิสัยไม่ดีนะครับเนี่ย กินแล้วก็ทิ้งไม่เก็บนะครับ ทำให้สถานที่ ตรงนี้ ไม่สะอาดตานะครับเพื่อนก็ขอรบกวนนักท่องเที่ยว หรือว่านักเดินทางที่แวะ มายังศาลาแห่งนี้ก็ทำนิสัยให้ดีๆหน่อยนะครับนะ กินแล้วเก็บด้วยนะครับเนี่ย เต็มหมด นะครับช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับเพื่อน นักเดินทางนัก ท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่ทำนิสัย หมาๆอย่างนี้นะครับนะ เขาเรียกนิสัยหมาๆครับไม่เอานะครับ เขาทำไว้ให้อย่างดีแล้วก็ช่วยกัน ดูแลรักษา ความสะอาด สถานที่จะได้ อ่าสวยงามนะครับ ช่วยกันครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมพระอาทิตย์ขึ้น นะครับครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ได้ ขึ้นมายังขอบฟ้าแล้วนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเรามาชม พระอาทิตย์ขึ้นกันที่นี่นะครับ ภูเปือย จุดชมพระอาทิตย์ ขึ้นสวยที่สุด ในประเทศไทยนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดเลยนะครับเพื่อน ภูเปือย สวยงามครับสวยงามสมคำล่ำลือ ด้านหลังผมนี่ครับ จุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ครับหลังจากที่เราขับรถมา จากภูเปือยนะครับได้ ประมาณสัก สองสาม โลก็จะพบกับ เส้นทางที่มีความสวยงามนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือ ถนนลอยฟ้า ภูเก้าง้อมนะครับเพื่อน ตรงนี้ เป็นจุดชมวิวที่มีความสวยงามมากเลยครับเพื่อนครับ ดูครับ นี่ครับภูเก้าง้อม เส้นทางนี้เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับเพื่อน เพราะว่ามีความสวยงามไม่แพ้ที่ใด ตามที่ผมได้ กล่าวมาแล้วนะครับ ภูเก้าง้อม นี่ครับ สวยงาม มีหมอกบางๆครับที่นู่นครับ หมอกบางๆ สวยครับสวยครับที่นี่ครับ ภูเก้าง้อม บ้านเหมืองแพร่นะครับเพื่อน ตรงนี้ก็ เป็น เขตติดต่อ ระหว่างไทยกับลาวนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยว ยังบ้านเหมืองแพร่กันนะครับ ก็ เมื่อเช้าเราเดินทางมาจาก นะครับ ภูเก้าฮ้อมนะครับแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึง บ้านเหมืองแพร่นะครับเป็น เขตแดนระหว่าง ไทยกับลาวนะครับเพื่อน ก็จะมีแม่น้ำเหืองกั้น ระหว่าง เส้นเส้นแดนนะครับ ใช้แม่น้ำเหืองเป็นเขตแดนระหว่างไทยลาว นี่ครับบ้านเหมืองแพร่เพื่อนๆยามเช้านะครับเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยว หาข้าวหาปลากินนะครับเมื่อคืนก็ นอนที่ภูเปือยก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ กินผลไม้ไป เดี๋ยวมาหาข้าวกินที่ บ้านเหมืองแพร่แห่งนี้นะครับ อ้าวถึงแล้วครับชายแดนไทยลาวบ้านเหมืองแพร่ โอเค เดี๋ยวเราลงเดินเที่ยวสักแป๊บสักพักหนึ่ง บ้านเหมืองแพร่นะเพื่อน ฝั่งข้างหน้าผมที่เห็นที่เห็นนั่นก็คือ ประเทศลาวนะครับ นี่ครับประเทศลาว ติดกันเลย แม่น้ำเหือง ขวางกั้น สบายดี
ไปดิ
ทำอะไรครับ
วันค่ะ
ช่วยไหม
ข้ามมาเลย
ไปได้เปล่า
ข้ามมาตรงนี้เลยช่วย
ข้ามไม่ได้ใช่ไหม
ตรงนั้นให้เป็นมืออื่น
อ๋อ ปักเดินข้ามไปนี่ไปได้เลย
เดินลุยน้ำมันนี้ได้อยู่
จ้างเท่าไหร่วันเท่าไหร่
ฮะ
วันเท่าไหร่
จ้างนะ เอามาเอานึงเอา
โอเค <laughs> ปลูกอะไรปลูกปลูกอะไรครับ
เออเราข้าวจักจอกหนึ่งเอาเนาะ
ปลูกอะไรปลูกอะไรปลูกอะไร ปลูกอะไร
อันนี้ลุกห้องแดง
โอเคโอเค
มีไทย
ครับก็ทักทายพี่น้อง ลาวนะครับ ฝั่งโน้น ครับอากาศดีมากเลยครับวันนี้ ก็มาเช้านะครับอากาศก็เลยไม่ร้อน นี่ครับ ฮัลโหล ทักทายทักทาย มี เพื่อน นี่ครับกำลังก่อสร้างอยู่นะ พัฒนาไปเรื่อยๆ บ้านเหมืองแพร่นะครับ จุดผ่อนปรน บ้านเหมืองแพร่ เปิดทุกวันพระนะครับแปดค่ำสิบห้าค่ำ ก็เปิดเวลาแปดโมงปิดเวลาสิบแปด นี่ครับ ก็เพื่อนๆที่อยากข้ามไปก็ต้อง ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ <laughs> โอเคเลย บ้านเหมืองแพร่ ก็เดี๋ยว ออกมาหาข้าวกินก่อนหิวข้าวแล้วเมื่อคืน สั่งข้าวกินก่อนครับ กินข้าว กาแฟก็มีนะ นี่ ถ้าอยากข้ามก็ต้องขออนุญาตจุด ตรวจนะครับ บ้านเหมืองแพร่นี่ เดี๋ยวสั่งข้าวก่อน แม่ค้าครับ ข้าวผัดกะเพรา
กะเพรากำลังทำค่ะ
นะ มีเนื้อแล้วกันนะครับนะ
ค่ะ
กะเพรา กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อ
ไข่ดาวด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนเพื่อนๆ ครับหลังจาก กินข้าวที่บ้านเหมืองแพร่เสร็จนะครับก็ขับรถมาเรื่อยๆก็จะถึงบ้านแสงพานะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุด ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง อีกหนึ่งจุดนะครับ นั่นก็คือวัด นะครับ วัดตรงนี้ได้ชื่อว่า เป็น ภูฏาน แห่งประเทศไทยนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวกันว่าเป็นวัดอะไรนะครับ แต่ ได้รับฉายาว่าภูฏาน แห่งประเทศไทยนะครับที่นี่ครับ เข้าไปเที่ยววัดกันครับ อยู่ที่บ้านหัวนา ตำบลแสงพานะครับ นี่ครับ วัดศรีโพธิ์ชัยนะครับ ก็ได้ชื่อว่า ภูฏานเมืองไทยนะครับเพื่อน เป็นวัดเก่าแก่ ก็วันนี้มี ตลาดนัดด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวข้างในกัน ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับเนี่ย นี่ครับ วัดเก่าแก่นะครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถมาเหมาะครับเพื่อน ก็ขออนุญาตจอดตรงนี้แล้วกันนะครับอาศัยร่มเงา ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับวัดศรีโพธิ์ชัยนะครับเพื่อน แล้วเราเข้าเที่ยวลงเดินเที่ยวกัน ชมความสวยงามของวัดแห่งนี้นะครับก็มีตลาดนัดด้วย เดินเที่ยวตลาดนัด โชคดีครับมีตลาดนัดครับวันนี้ นี่หอพระไตรปิฎกนะครับ สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ดูกันว่าเขาขายอะไรกันครับ ก็จะมีชาวบ้าน นำสินค้า มาขายครับ
เมาจังให้ได้ลอตเตอรี่
ขายทุกวันเปล่าครับเนี่ย
ฮะ
ขายทุกวันเปล่า
ขายทุกวัน
อ๋อขายทุกวันเนาะ
จ้าขายทุกวัน
อืม นี่อะไรครับเนี่ย
น้ำอ้อยน้ำอ้อยจ้ะ
ถุงเท่าไหร่
ถุงละห้าสิบชิมได้ค่ะ
อ๋อ
ชิมดูเอาหัวใหญ่หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มะกอลูกเท่าไหร่
ก็พอสิบบาทเนี่ยค่ะพร้อมกินแล้ว
อืม
มันสูงอันนี้จะสิบห้าบาทค่ะ
นี่สิ
นี่สิบ ที่ให้ยายหน่อย
สิบบาทก็พอมั้ง
อ่าสิบก็สิบ
เออ
เอาหมดเลยเหรอ
ลูกเดียวพอ
เอา
ถ้าเอาหมดก็สิบบาท
กินไม่ไหวแล้วกันนะ ไปซื้อมะกอไป กินระหว่างทาง
อืม
ต้มอ้อยก็มี
อืม
อันนี้ต้มถั่วไง
ต้มหัวหกสิบ
ยี่สิบบาท
ต้มหัว
อืมตังค์ไว้ไหนวะเนี่ย
ว่า
โอ้
ฮะ
อืม ลูกเดียวพอ
โอ้ยทำไมเอาใหญ่จังเลยมาให้ยายอ่ะ
โอ้มัน
ยายไม่มีเงินวะ
ไม่มีเลยผมค้นหาแล้วมันไม่มีเนี่ย
ไออันซีน เออ
อะไรค่ะ